ใช่ครับ ก็ครั้งนี้ก็เป็นปีที่สองครับผม C-vitt นะครับผมก็รู้สึกดีใจมากๆที่เขาแบบว่าไว้วางใจให้เราสองคน present นะครับผมแล้วก็เชื่อมั่นในการแบบว่าส่งต่อสุขภาพดีให้กับทุกคนนะครับผมก็ฝาก C-vitt ทุกรสชาติไว้กับทุกคนด้วยฮะ
ใช่ครับ มา ครั้งนี้เปิดตัวรสชาติใหม่ครับ กับรสชาติเสาวรสอร่อยมากผมชอบรสนี้มากเลยครับ จริงๆ C-vitt ตอนแรกก็จะมีรสเลมอนรสส้มรสทับทิมใช่แล้วก็รสเสาวรสมาใหม่เลย
อืม
แล้วก็ถ่ายโฆษณามาเลยเรียบร้อยนะครับ และที่สำคัญวิตามินซีเพิ่มมากขึ้นด้วยเป็น หนึ่งพัน มิลลิกรัมเลย เรียกได้ว่ากิน หนึ่ง ขวดก็คือได้รับปริมาณวิตามินซีพอเพียงต่อหนึ่งวันที่ต้องการที่ร่างกายต้องการเลย
ใช่ทีมงานแบบว่าน่ารักมากด้วยฮะลูกค้าน่ารักเพราะว่าทำโฆษณาสะใจมากฮะแต่ละที่นี่คือแบบ ยิ่งใหญ่มากฮะตรงสยามหรือว่าแยกพระรามเก้าเพื่อนผมเรียกว่าแยก ZeeNuNew แยก ZeeNuNew เกือบปีแล้ว ก็รู้สึกดีประทับใจครับเขาก็อยากให้เราสองคนแบบว่าเป็นที่รู้จักมากขึ้นแล้วก็ support ครับผม
อย่างชุดวันนี้เนาะเหมือนเราจะไปกู้โลกเลย มากน่ารัก
ใช่เราไปกู้โลกฮะเราไปกู้โลกเพื่อแบบว่าใครไม่ดื่มวิตามินซีเราใจทุกคนดื่มวิตามินซีนะฮะเพื่อสุขภาพที่ดี
คอนเซ็ปต์เป็นไงคะสีสีส้มสีเหลืองมันแสบตาเลย
สีส้มสีเหลืองแสบตา
ก็
สีจากเรียนอะไรมันเข้ากับเรา
มัน ชอบนะครับผมชอบนะแล้วยิ่งเปลี่ยนสีผมมาใส่สีส้มก็คือ ยิ่งสว่างเลย
จริง ผมชอบนะเวลาใส่ตรงนี้รู้สึกเหมือนแบบ body Marvel อ่ะ มันดูเท่ดีฮะใช่ชุดหมีน่ารัก
ใช่ครับปกติก็ไม่ค่อยได้แต่ง แทบไม่ไม่เคยใส่ชุดแบบนี้เลยนะครับน่าจะเป็นครั้งแรกเลยน่ารักมากเลยแล้วก็ใส่มาออกอีเวนต์ด้วยคนเยอะด้วยแล้วมาเจอพี่ๆสื่อด้วยเขินนิดนึงครับ
จริงๆเหมือนนี้เลยเนาะหนูแบบว่าขับรถซิ่งอ่ะ ชุดขับรถอ่ะเท่ๆอ่ะ
เป็นเป็น racing เหรอก็น่ารักดี
เออรถซิ่งรถซิ่ง
อ่ะพูดถึงชีวิตหน่อยค่ะมันมัน boost boost energy อะไรบ้างลูก
โห boost ทุกรสชาติเลยครับคือเวลาดื่มอ่ะ เปรี้ยวหวานคือลงตัวมากบางรสอาจจะเน้นเปรี้ยวบางรสอาจจะเน้นหวานบางรสก็คือเปรี้ยวหวานผสมผสานกันแบบดื่มแล้วมันสดชื่นครับรู้สึกว่าพอดื่มตอนเช้าปุ๊บมีแรงและมีแรงทำงานเลยครับตื่นเลย
ใครไม่รู้จักไม่ได้ครับเพราะว่า C-vitt อยู่ทุกที่ไม่ว่าจะกองถ่ายหรือว่าไปถ่ายโฆษณาหรือว่ากองถ่ายต่างๆที่ทำครับผมก็มี C-vitt ก็สดชื่นฮะอย่างที่หนูบอกสดชื่นแล้วก็ปริมาณวิตามินซีหนึ่งพันมิลลิกรัมมันพอดีกับร่างกายของเราครับผมก็อยากให้ทุกคนดื่มกันเยอะจริงๆดื่มเยอะได้นะ แต่ก็จะดูดซึมซับได้หนึ่งพันมิลลิกรัมนะฮะ
รถใหม่ฝากฝากอะไรก็ได้
<laughs> รสใหม่รสอะไรหนู
รสสวรสครับใช่รสนี้อร่อยมากๆถ้าทุกคนได้ลองชิมนะจะถูกใจแน่นอนสามรสที่ผ่านมาเลมอนส้มทับทิมว่าอร่อยแล้วสวรสอร่อยไม่แพ้กันเลยอยากนำเสนอมากเลยครับ
ดื่มกันเยอะๆฮะดื่มทุกวัน
พูดบนเวทีก็ ไม่ค่อยได้ออกงานคู่กันเนาะเมื่อวานกับวันนี้แจกความฟินเต็มที่
<laughs> คิดถึงคิดถึงแฟนๆเหมือนกัน
รู้สึกว่า <laughs> ใช่ครับรู้สึกว่า
ทำหลายอย่าง
ไม่ได้มาออกงานกับเฮียนานอยู่นะล่าสุดที่ขึ้นเวทีด้วยกันก็คือในคอนเสิร์ตครับแล้วก็มาขึ้นแบบอ๋อแล้ว รู้สึกทำตัวไม่ถูกนิดนึง
ไม่ถูกหรอ ก็หนูทำตัวแพงอยู่แล้วอ่ะจะถูกได้ไง
ก็ไม่รู้เหมือนกัน เอ้า
ไม่หนูทำคอนเสิร์ตไงแล้วก็ช่วงนี้ก็ทำข้ามฟ้าครับผมก็มีเวิร์กช็อปแล้วก็ คือเราเวิร์กช็อปกันเยอะหลายอย่างด้วยครับ
นิวแพงกี่บาท
เพลงกี่บาทเหรอครับ
เนี่ยเขาบอกว่าโอ้โหแพงอ่ะ
ห้าหมื่นล้านบาทครับ
ประเมินค่าได้ห้าหมื่นล้านบาทครับ <laughs> ไม่ใช่ไม่ได้ละ
เออเกมจ้องตาเมื่อกี้อะค่ะที่บอกว่าแบบ สามปีก็เล่นกันมาแบบนี้แล้วมันจ้องตาทุกวัน
แซวแซวแฟนๆนะแซวแฟนๆว่าเห็นไม่เบื่อหรออะไรเงี้ยใช่
เราเราจะถามว่าสองคนเบื่อไหม
จริงๆก็จ้องกันอยู่ทุกวันนะครับ
เออก็จ้องกันอยู่ทุกวันแต่ถ้ามาจ้องบนเวทีนี้ก็มีเขินอยู่เหมือนกันฮะก็แบบ หลายคนดูอะไรเงี้ย
ก็แต่ทำไมคุณชอบเขินอะเวลาให้จ้องตาออก
ก็ไหนบอกว่าจ้องทุกวันไง
อืม
จ้องบางเวลาถ้าจ้องทั้งวัน
ถ้า ถ้ามอง ถ้ามองกัน
มองยี่สิบสี่ชั่วโมงเงี้ยเหรอ
มองละ
อืมถ้ามองกันเองก็ไม่เขินหรอกครับแต่ว่า <laughs> ถ้ามองต่อหน้าคนเยอะๆก็จะเขินนิดนึง
พี่กันชอบแซวพี่กันชอบแซวพี่ก่อน
แล้วสมมติอย่างนี้ใครหลบตาใคร
ให้หลบตา
ใครหลบตาใคร
ใครหลบ
เมื่อกี้ผมกระพริบตาก่อน
เฮียกระพริบตาแต่หลบตาน่าจะผมครับ
อืม
น่าจะผมหลบ
ค่ะอ่ะล่าสุดซีรีส์เนาะ เราฟังหน่อยค่ะเป็นไงบ้างเอ่ยบอกว่าทุ่มเทตั้งใจมากเลย
อืม
ก็อ่ะให้อย่าพูด ก็ครับผมก็ฝากข้ามฟ้าด้วยครับก็ก็เป็นซีรีส์แบบว่าส่วนตัวของผมของหนูก็เหมือนกันจากเท่าที่แบบเวิร์กช็อปกันมามันมันไกลตัวสำหรับเราสองคนมากมันแบบว่าคำราชาศัพท์หรือว่าบุคลิกภาพหรือว่ากีฬาอะไรต่างๆที่เราต้องเรียนเพิ่มหรือว่าจังหวะในการพูดหรือความหนักแน่นหรือว่าในซีนมีบู๊หรือว่า ความสามารถพิเศษต่างๆเนี่ยครับผมผมรู้สึกว่ามันต้องแบบ อยากให้คนเชื่อใน character ให้ได้มากที่สุดครับผมแล้วก็แบบว่าเวิร์กช็อปให้แบบให้ดีที่สุดออกมาเป็นในฉบับเราให้ดีที่สุดในตัวละคร
พอจะ spoil เล่าอะไรให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่ามันเป็นยังไงบ้าง
spoil เล่าอะไรให้ฟังหรอครับที่จะได้เห็นหรอ
spoil คือที่ผ่านมาแล้ว
ก็ ทุกคนก็จะได้เห็น
ก็เห็นหนู
หนูกับเฮียใน
ไตรกีฬาครับ
ก็กีฬาด้วยแต่ว่าจะได้เห็นหนูกับเฮียแบบในลุคที่ไม่เคยเห็นแล้วก็
เห็นหนูออกกำลังกาย
เล่นกีฬาเยอะใช่โดยเฉพาะผม
อาทิ
อาทิเช่นฟันดาบ
อืม
ใช่ครับกีฬาฟันดาบแล้วก็มีอย่างอื่นด้วย
กีฬาวิ่ง วิ่งหนีคน
<laughs> วิ่งหนีคนร้าย
วิ่งหนีคนร้าย
เราเราวิ่งหนีในซอมบี้มาแล้วเราแล้วยังต้องมาวิ่งหนีในเรื่องนี้อีกนะครับเรื่องนี้ก็คือวิ่งเยอะเหมือนกันแต่ว่าเรื่องนี้แบบรู้สึกว่ามันเป็นเนื้อเรื่องที่
ใช่
แค่ไม่ไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยเห็นแบบซีรีส์ทำแนวนี้เท่าไหร่ครับเรารู้สึกว่าเราดีใจที่ได้เล่นแนวนี้ด้วยมันสนุกแล้วก็ท้าทายมากเลยครับ
อย่างที่บอกไปเคยบอกว่าในตัวของนิยายกับตัวในซีรีส์ซีรีส์สนุกกว่าครับผมใครอ่านนิยายมามันอาจจะเป็นเรื่องประมาณนั้นแต่ที่จริงมันอาจจะมีอะไรที่แบบว่าแตกต่างพอสมควร
แต่จะมีนักข่าวรับเชิญวันนั้นก็
อย่าบอกนะเป็นพวกพี่อ่ะ
ไม่ที่วันนั้นที่มี
จริงจริงวะเนี่ย
เตอร์
ฮาเลยนะผมต้อง
ไปอะไรอย่างเงี้ยเออเป็นยังไงบ้างคะนักข่าวรับเชิญใกล้
อ๋อ คิวแรกที่ที่เลี้ยงเป็นนักข่าวไงไม่ใช
อ๋อ ไม่เฮียพูดบทต่อไปผมลอยมาแล้ว
่
โป๊ปะเนี่ยหนูไม่
มา ถ้าเฮียไม่พูดก็ไม่โป๊หรอก
โพสนิดนึงก็ได้นะโพสนิดนึงเออยังไงสิ
โป๊ไม่ได้ฉี่
เป็นด่า
มันเป็นเรื่องมันเป็นเรื่อง ได้อันนี้ไม่ว่าไม่มีอะไรหรอก
<laughs> อันแล้วแต่เฮียเลย
มันก็อาจจะมีซีนมันอาจจะ พรุ่งนี้มันมีซีนนักข่าวฮะผมแค่นั้นเองผมก็เลยคิดว่าพวกพี่ไปเล่นหรออะไรอย่างเงี้ย
อ่าแต่ถ้าถ้าตัวพวกพี่ไม่ไม่ห้าหมื่นล้านอะไรนะ
ไม่แพงไม่
อะไร
ไม่แพง
แพง
ค่าตัวห้าหมื่นละคนละห้าหมื่นล้าน
เลิก
ไม่ถึงหรอกครับสี่หมื่นล้าน <laughs> ห้าพันก็ไปเลย
ก็พูดตรงๆว่ามีไม่ถึงครับ
แล้วความความฟินล่ะคะแบบมันมัน adventure มากจนไม่รู้ว่าจะฟินกันตรงไหนแล้ว
มันความในความ adventure มันยังมีความแบบกุ๊กกิ๊กน่ารักของตัวละครอยู่นะแรกๆอาจจะแบบไม่ค่อยชอบขี้หน้ากันเท่าไหร่ครับแต่ว่าหลัง
ก็ไม่ชอบอยู่
ๆก็ชอบคือ <laughs> ไม่ชอบแล้วจะจบยังไง
ไม่เราชอบแบบไม่ชอบหรือเปล่าหนู
<laughs> รักรักกันตอนไหนเอ่มก็
ต้องดูฮะต้องรอติดตามครับทุกคนเดี๋ยวไม่สนุกเวลาเรา spoil ไปแล้วมันจะไม่หนุก
ใช่
ใช่แต่รู้สึก
รักกันแล้ว
แต่แต่รับรองว่าจะได้เห็นการแสดงใหม่ของหนูไม่ว่าจะเป็นเรื่อง Zomvivor หรือว่าข้ามฟ้าครับของเฮียด้วยแตกต่างมาก
ตอนแรกค่ะที่ต้องไม่ชอบกันเล่นยากไหมคะ
เล่นเอ่ม
เอาจริงผมว่าส่วนตัวผมรู้สึกว่า
มันก็สนุกดีนะครับ
acting one two three อ่า
หรือบางทีเราลองไม่ชอบกันบ้างไหมครับ <laughs> หลุดเฟรมแล้วเนี่ย
เออแต่ต้องไปดูนะคะ
ก็ก็ต้องแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรเราก็เหมือน ต้องทำความคุ้นเคยชินแล้วก็แบบ ตั้งตั้งเป้าว่าเราทำอะไรเราเป็นใครอะไรเงี้ยในซีนนี้เราต้องการอะไร แรกๆก็หลุดอยู่ฮะ <laughs> แรกๆก็หลุด
ใช่ครับแรกๆก็ ไม่ค่อยแบบ เอ่มคือ ไม่ค่อยปกติเราไม่ได้แบบไม่ชอบขี้หน้ากันเหมือนในซีรีส์ไงครับ
เพลงเพลงนิดนึงเนาะผ่านเพลงพูดก็แล้วเพลงเขา
เพลงเพลงหนูฮะ
ได้เดี๋ยว
ฤดูของเธอ
ใช่ร้องได้ยังคะร้องได้ยัง
เพราะมาก โอ้โหเพลงหนูแต่ละเพลงร้องยาก แต่ก็อยากร้องเพลงนี้ฮะเป็นเพลงที่แบบรู้สึกว่าอยากลองมา cover ดูเราอาจจะปรับแบบคีย์ให้แบบว่าสบายเราอะไรเงี้ยแต่เพราะแต่เพราะเพลงนี้เพราะมาก ฤดูของเธอฮะ ร้องเพลงฤดูที่ฉันเหงาไงเก่าไหมหนูรู้จักไหมเนี่ย ตื้อตื้อตื้อ อช่างมันเถอะดีกว่า
อืม
เก้าศูนย์นิดหนึ่งเก้าศูนย์นิดหนึ่งพี่เหงา
ไม่ทันนะครับ
<laughs>
ลองฤดูของเธอดีกว่าครับ <laughs>
เรื่องของเธอดีกว่า
เต็มสิบให้เท่าไหร่คะความสามารถ
ความสามารถหมายถึงว่าการร้อง
ทุกอย่างเลย
หรือว่าของเพลง ผมรู้สึกว่าหนูหายากมาก character ในการร้องเพลงหรือว่าการร้องในคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยเขาจะเป็นแบบ access ในการร้องแบบว่ามันดีอะ accent เขาอะ แล้วเขาแบบว่าแบบว่า ในทุกคำพูดอะเขาจะแบบ ตั้งใจอะว่าจะต้องออกมาเสียงนี้อะไรเงี้ยครับผมใช่
ค่ะอ่ะจะมีโอกาสที่แบบว่าได้เล่นแบบเป็น cover กันไหมคะแบบมีเนยไปเล่น
cover
อ๋อ
cover เดี๋ยวเร็วนี้ก็อาจจะได้ฟังเพลงของผมหนึ่งเพลงครับ นี่
จะน่าจะได้ฟังเพลงเฮียก่อนครับ
ฟังเพลงเฮียก่อน
ใช่เดี๋ยวมีเพลงเฮียด้วยครับ
เป็นเพลงที่ชอบมาก ใช่ใช่
แต่ถ้าเป็นเราสองคน
ไม่ใช่เป็นไม่ใช่เป็นซิงเกิลเป็น cover
อ๋อแต่ถ้าเป็นเราสองคนแบบเหมือนที่ผมกับน้องหมีเนยอย่างงี้ก็ยังไม่รู้เหมือนกันครับ
จะฝากเพลงแบบน้องเพลง
อ่านฟังเพลง
ครับก็ ฝากอ่าฝากของหนูก่อนนะครับ ก็ฝากเพลงฤดูของเธอด้วยนะครับ Your Season ซิงเกิลที่สี่ของผมก็ปล่อยไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ search ใน YouTube ได้เลยครับฤดูของเธอครับ Produced by พี่ทอยนะ เพราะมากๆเลยครับ อยากให้ทุกคนฟังกันเยอะๆ ส่งต่อให้คนอื่นฟังก็ได้ครับ ความหมายดีมาก
ใช่ครับผมฝากด้วยฮะฤดูของเธอนะครับผมแล้วก็เร็วๆนี้ก็ในปีนี้แหละฮะก็น่าจะได้ฟังซิงเกิลของผมนะก็รออีกหน่อยนะครับผมแล้วก็ฝาก Survivor ด้วยถ่ายจบเป็นที่เรียบร้อยฮะอยู่ในช่วง process ในการตัดต่อนะครับผมแล้วก็ฝากข้ามฟ้าเคียงเธอนะครับผม Next Print นะครับผมก็ถ่ายทำทุกเดือนฮะก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากซูเปอร์ซันด้วยแบรนด์ของเฮียด้วยวันนี้เปิด pre-order แล้วนะครับผมก็สามารถ มีหลายคนถามก็เลยแบบอ่าเปิด pre-order ครับผมก็สามารถไปอุดหนุนได้นะครับ ขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ